สวรรค์บันดาลรักตอนที่สิบสาม บุรุษหนุ่มในอาภรณ์สีแดงเพลิง แน่นอนว่าเขาย่อมไม่มีทางกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมามิน่าเล่า ตอนนั้นเฟิงกับฟู่หยางยินเขากล่าวเรื่องผีเสื้อเงินขึ้นใบหน้าก็พลันเปลี่ยนสีไป ดูท่าพวกเขาคงเคยได้รับความลำบากจากเจ้านายของผีเสื้อเงินร่วมกับเทพทั้งสองที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเขามาก่อน ขุนนางเทพท่านหนึ่งถามว่าองค์ไท่จือท่านพบ กับ บุปผาโลหิตเข้า เขาทำอะไรกับท่านหรือเปล่า น้ำเสียงนี้ฟังแล้วคล้ายจะถามว่าท่านเสียแขนหรือว่าเสียขาไปเล่าหรือเสียมากกว่า มิได้ทำอะไรเลยเพียง อืมเสี่ยเหลียนพูดมาถึงตรงนี้กลับรู้สึกอับจนถ้อยคำอยู่บ้างเพียงอะไรเนาะพูดไม่ได้เสียด้วย ว่าเขาเพียงชิงเกี้ยวเจ้าสาวของข้าจูงมือข้าเดินไปตลอดทางแค่นั้นเอง หลังจากอ้ำอึ้งอยู่ครึ่งเคยได้แต่กล่าวว่าเพียงช่วยทำลายค่ายกลคาถาลวงตาที่ผีเซียนจีกางไว้ในเขาอี้จินและพาเข้าเข้าไปก็เท่านั้น ขุนนางเทพแต่ละองค์ล้วนพึมพำในใจนิ่งเงียบไม่พูดจาผ่านไปครู่ใหญ่จะมีขุนนางเทพท่านหนึ่งถามขึ้นว่าทุกท่านเห็นว่าอย่างไรล่ะเพียงฟังแค่เสียงเสี่ยเหลียงก็นึกภาพออกว่าขุนนางเทพแต่ละองค์ จะต้องส่ายหน้าแบมือกันเป็นทิวแถวแน่ไม่มีความเห็นไม่มีความเห็นอะไรทั้งสิ้นไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอันใดน่ากลัวจริงแท้ บุปผาโลหิตคิดจะทำสิ่งใดไม่เคยมีใครเข้าใจเขามาแต่ไหนแต่ไรแม้รับการบอกกล่าวว่าบุปผาโลหิตเป็นจอมมารร้ายกาจระดับไหนแต่เสี่ยเหลียนไม่ยักรู้สึกว่าผู้ที่เขาเจอเมื่อวันก่อนจะน่ากลัวสักเท่าไรเลยความจริงแล้วเขารู้สึกว่าครั้งนี้บุปผาโลหิตนับว่าช่วยเขาเสียด้วยซ้ำไปเอาเป็นว่างานบุญชิ้นแรกที่เขาได้รับหลังมาจากกลับขึ้นสวรรค์ถือว่าสำเร็จไปเรียบร้อยด้วยประการฉะนี้แหละ ตามที่ได้กล่าวเอาไว้ในตอนแรกแต้มบุญอันเนื่องมาจากการแก้บนคดีที่เขาอีจินคราวนี้ตกเป็นของเขาทั้งหมด แม้คุณนางผู้นั้นจะมัวเสียใจกับการตายของลูกสาวอยู่เป็นนานกว่าจะนึกออกว่ายังต้องแก้บน อีกทั้งเมื่อแก้บนด้วยใจที่เศร้าโศกยังช่วยไม่ได้ที่จะทำแบบไม่เต็มร้อยแต่เมื่อเก็บตกจากตรงนั้นตรงนี้มาผสมปนเปกันเข้า บวกกับการอลุ่มอล่วยต่างๆนานานี่ แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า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 แปดแปด บุญกนับเมื่อกล้อมแก้มชดใช้ไปได้ในที่สุด พลังซี่เหรียญ หลังซี่เหรียญปลดหนี้ปลดภาระได้จิตใจก็พลอยปลอดโปร่งโล่งสบายเบาเนื้อเบาตัว อารมณ์แช่มชื่นเบิกบานตกลงใจว่าจะประพฤติปฏิบัติตัวตามครรลองเทพกับเขาดูบ้างขั้นอีกหน่อยคือการได้เป็นกึ่งสหายกับทวยเทพทั้งหลาย กึ่งสหายหมายถึงเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนสนิทเพื่อนแท้แต่นับว่าเป็นเพื่อนรู้จักกันทักทายกัน ภาษาปัจจุบันเรียกว่าศีลเสมอกันกับทวยเทพทั้งหลายข่ายเวทกระแสจิตของสวรรค์ชั้นบนถึงแม้เงียบสงบแต่พอมีเรื่องวุ่นๆขึ้นมาก็มักจะส่งเสียงเรียกร้องกันอย่างโหวกเวกได้ทั้งวันยามปกติแล้วหากทวยเทพอารมณ์ดี หรือบางท่านพบเห็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาก็นำมาพูดคุยกันในข่ายมนต์หยอกล้อพอค้ำคันพอหอมปากหอมคอสักสองสามประโยค ถึงแม้เขาจะแยกแยะไม่ออกว่าใครเป็นใครแต่ก็ฟังอย่างเงียบเชียบแต่ว่ามัวแต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาเช่นนี้ไปตลอดก็คงไม่ดีนั้นพอฟังนานเข้าบางครั้งบางคราวก็จะโพร่งออกมาสักประโยคอย่างสุภาพเช่นน่าสนใจมากจริงๆข้าไปเจอโครงไพเราะมาเลยจะขอนำมาแบ่งปันกับทุกท่านสักครั้งข้าได้เคล็ดลับรักษาอาการปวดขาปวดเอวได้ผลชะงัดนักมาขอนำมาแบ่งปันทุกท่านสักหน่อยแต่ที่น่าเสียใจคือทุกครั้งที่นำเสนอเนื้อหาอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจเลือกสรรมาด้วยเห็นว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจออกไปทีไรในข่ายมนต์กระแสจิตจะเงียบกันไปพักใหญ่ทุกทีพลังต่อมาหนักภายหลังต่อมาหลิงเหวินอดรนทนไม่ไหวแอบมากระซิบเขาบอกเป็นการส่วนตัวองค์ชายแม้สิ่งที่ท่านนำมาประกาศในข่ายมนต์กระแสจิตเป็นเรื่องดีๆทางนั้นว่าต่อเป็นขุนนางเทพที่อายุมากกว่าท่านหลายร้อยปีก็ไม่ออกมาประกาศอะไรแบบนี้หรอกนะ เสี่ยเหลียนจึงอึดอัดกัดกลุ้มอยู่บ้างความจริงแล้วเขาไม่นับว่าเป็นเทพที่อายุมากที่สุดเสียหน่อยแต่ไฉนพออยู่ท่ามกลางขุนนางเทพแต่ละท่าน กลับเหมือนคนแก่ได้คุยกับคนหนุ่มสาวไม่รู้เรื่องตามใครเขาไม่ทันเลยเล่าน่าจะเป็นเพราะเขาหลุดจากสารระบบสวรรค์นานเกินไป อีกทั้งหูตาคับแคบมาตลอดจึงไม่สนใจเรื่องราวของโลกภายนอกเฮ้อช่างเถอะช่างเถอะพอปล่อยวางเรื่องนี้ได้เขาก็ไม่กลุ้มใจอีกต่อไปทว่ายังมีอีกปัญหาหนึ่งอยู่ดีจนกระทั่งตอนนี้ที่โลกมนุษย์ก็ยังไม่มีใครสร้างอารามให้เขาใหม่เลยสักหลังซึ่งอาจจะมีก็ได้แต่สวรรค์สืบค้นไม่เจอจึงไม่มีการนำมาบันทึกไว้ถึงพึงพึงพึงรู้ว่าพึงรู้ว่าแม้แต่พระภูมิเจ้าที่อย่างน้อยก็มีศาลเจ้ากับเขาทั้งที่เซี่ยเหลียนเป็นเทพที่บรรลุขึ้นสวรรค์มาอย่างถูกทำนองคองธรรม มิหนำซ้ำยังขึ้นสวรรค์มาถึงสามครั้งแท้ๆเวลานี้กลับยังไม่มีอารามของตนเองเลยสักแห่งซ้ำร้ายยังไม่มีสาวกจุดธูปเซ่นไหว้สักคนช่างหน้าขายหน้านัก กระนั้นที่บอกว่าขายหน้าก็เป็นแค่ความรู้สึกที่ขุนนางเทพท่านอื่นรู้สึกอับอายแทนเขา ในขณะที่ตัวเสี่ยเหลียนเองนั้นกลับสบายดียิ่งไปกว่านั้นอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆเขาก็คิดอะไรเด็ดสารติขึ้นมาได้จึงเอ่ยขึ้นว่าหากไม่ใครเซ่นไหว้ข้าฉะนั้นข้าเซ่นไหว้เองก็น่าจะได้กระมัง ทวยเทพต่างก็ไม่รู้จะตอบเขาว่าอย่างไรดีแม่เจ้าโอ้ยเกิดมาไม่เคยได้ยินว่ามีเทพที่ไหนเซ่นไหว้ตัวเองเป็นเทพที่อนาถได้ถึงเพียงนี้แล้วจังจะมีความหมายอะไรอีก แต่เสี่ยเหลียนชินเสียแล้วกับความเงียบอันกระอักกระอ่วนที่เกิดขึ้นทุกครั้งยามเขาเอ่ยวาจา รู้สึกว่าการสร้างความสุขให้ตัวเองเช่นนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนุกอย่างหนึ่งพอตกลงใจได้ จึงโดดลงไปยังโลกมนุษย์ทันทีคราวนี้จุดที่เขาตกลงมาเป็นหมู่บ้านเล็กๆบนเขามีชื่อหมู่บ้านผูฉี หมู่บ้านแห้ว หรืออีกชื่อเรียกอีกอย่างว่าหมู่บ้าน สมหวัง บอกว่าเป็นหมู่บ้านบนเขาแท้จริงแล้วเป็นแค่เนินเล็กๆเท่านั้นเองเสี่ยเหลียนเห็นว่าที่นี่เขาสวยน้ำใสนาข้าวแน่นขนาดทิวทัศน์งดงามพลันนึกในใจว่าคราวนี้ร่วงมาอย่างที่ที่ดีจริงแท้ครั้นมองอีกทีก็เห็นว่าบนเนินมีบ้านโกโรโกโซเก่าโทรมจะดูงนเงียนหลังหนึ่งพอถามชาวบ้านละแวกนั้นทุกคนล้วนตอบว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านร้างไม่มีเจ้าของนานทีก็มีคนเร่ร่อนเข้าไปค้างคืนอยู่ได้ตามสบายนี่มิใช่ศพเจตนาเขาพอดีเลยหรือเลยเดินเข้าไปทันทีขั้นเดินเข้าไปใกล้จึงพบว่าเรือนไม้หลังน้อยนี้มองดูแต่ไกลก็ว่าโกโรโกโซแล้วเมื่อดูใกล้ๆกับโกโรโกโซหนักยิ่งกว่าเสาทั้งสี่เกรงว่าปลูกไปแล้วสองต้นลมพัดมาทีเรือนทั้งหลังก็ส่งเสียงออดอาดอีดอาดทำท่าจะพังลงมาได้ทุกขณะ ว่าผุพังคันนี้ก็ยังในขอบเขตเสี่ยเหลียนยอมรับได้พอเข้าไปดูแล้วจึงลงมือเก็บกวาดทันที ชาวบ้านเมื่อเห็นมีคนคิดจะเข้าไปอยู่จริงๆพากันประหลาดใจแห่แหนมืออย่างเอิกกระเริกชาวบ้านที่ล้วนแล้วแต่กระตือรือร้นมีน้ำใจ ไม่เพียงเอาไม้กวาดมาให้เห็นเขากวาดบ้านจนหน้าตามอมแมมไปด้วยฝุ่นผงจึงเอาแห้วสดที่เพิ่งเก็บมาใหม่เขาตะกร้าหนึ่งแห้วนี้ปอกเปลือกมาเรียบร้อยแต่ละลูกเนื้อขาวอวบกรอบหวานชุ่มฉ่ำเสี่ยเหลียนนั่งยองๆอยู่ที่หน้าประตูผุพังกินเสร็จแล้วพนมมืออย่างมีความสุขตกลงใจจะเรียกนี้ว่าอารามสมหวังอารามฟูฉี ในอารามสมหวังเดิมมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่งเช็ดถูจากสองเที่ยวก็เอามาทำเป็นแท่นบูชาได้แล้วระหว่างที่เสี่ยเหลียนง่วนในการทำงานอยู่นั้นชาวบ้านที่มุงอยู่มองออกว่าชายหนุ่มมันคิดจะก่อตั้งอารามเต่าเล็กๆขึ้นก็ยิ่งประหลาดใจพากันไถ่ถามว่า อารามนี้ของท่านจะตั้งเพื่อบูชาเทพองค์ใดหรือเสียเสี่ยเหลียนก็แอมทีหนึ่งก่อนจะตอบอืม อารามแห่งนี้บูชาก็คือไท่จือเสียนเล่อชาวบ้านทำหน้างงคือผู้ใดหรือเสี่ยเหลียนข้าข้าก็รู้เหมือนกันคล้ายว่าเป็นไทจือสักองค์อ๋ออ๋อเขาทำอะไรหรือหลักๆก็ปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยแล้วก็เก็บขยะไปด้วยทุกคนถามไถ่ยังกระตือรือร้นขึ้นมาอีกครั้งเช่นนั้นไทจือองค์นี้จะช่วยดลบันดาลให้ร่ำรวยหรือไม่เสี่ยเหลียนนึกในใจแค่มินินี่ก็ถือว่าไม่เลวแล้วก็ตอบอย่างสุภาพว่าขอไปต้องบอกว่าเหมือนจะทำไม่ได้ทุกคนจึงพากันให้คำแนะนำเขาบูชาเจ้าวารีเถอะเรียกเงินเรียกทองเลยนะรับรองธูปเทียนโชติช่วงแน่ หรือไม่ก็บูชาหลิงเหวินเจินจินสิไม่แน่ว่าหมู่บ้านเราอาจจะได้จองหวนมาสักคนสตรีนางหนึ่งกล่าวอย่างเนียบมาเช่นนั้นมีมีเช่นนั้นมีท่าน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 เสื้อเดียนยังคงพูดยิ้มน้อยๆมีมีมีท่านไหนหรือติดอ่างด้วยแม่แม่ทัพจี้หยางห หากเขาเปิดอารามจี้หยางขึ้นมาจริงเกรงว่าเฝิงซินคงได้ยินธนูจากฟ้าลงมาใส่เขาในบัดดลแน่เก็บกวาดอารามฟูฉีอย่างคร่าวคร่าวเสร็จเขาก็แต่ขัดแต่พวกกระถางธูป กระบอกติ้วสำหรับเสี่ยงเซียมซีเทือกนั้นแต่เสี่ยเหลียนลืมเสียสนิทคือของสำคัญที่สุดคือก็คือเทวรูป เขาเอาหมวกสานห้อยที่หลังแล้วเดินออกไปข้างนอกใช่แล้วยังขาดบานประตูด้วยคิดดูแล้วเรือนหลังนี้เห็นทีต้องซ่อมแซมเสียใหม่นั้นจึงเขียนป้ายที่หน้าประตูว่าอารามอยู่นี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายวอนผู้ใจบุญบริจาคเงินซ่อมแซมสะสมบุญกุศลจากนั้นเดินออกไปประมาณเจ็ดแปดลี้มาถึงเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมาเมืองนี้ทำไมได้หรือเพื่อปากท้องก็ต้องประกอบอาชีพเก่าของเขาอีกครั้งน่ะสิ ในนิทานที่เล่าสืบกันมานั้นเทพเซียนล้วนไม่ต้องกินอาหารแต่ความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้ออกจะพูดยากสู่สักหน่อยผู้มีฤทธิ์แก่กล้าสามารถดูดซับพลังปราณที่ต้องการจากแสงอาทิตย์หยาดน้ำฝนหยาดน้ำค้างได้โดยตรงก็จริงอยู่แต่ปัญหาก็คือทำได้ก็คือส่วนทำได้แต่ใครก็น่าจะชอบทำเรื่องแบบนี้แล้วจะทำแบบนั้นไปทำไมกันคุณนางเทพบางท่านต้องการรักษาอวัยวะภายในทั้งห้าให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์อันเนื่องมาจากการวิธีการฝึกบำเพ็ญฌาน อวัยวะภายในทั้งห้า หัวใจตับม้ามปอดไต ให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์อันเนื่องมาจากวิธีการฝึกบำเพ็ญฌานจึงแตะต้องเนื้อสัตว์และอาหารมันๆของปุถุชนไม่ได้หากไปแตะต้องเข้าก็จะอาเจียนและท้องเสียเช่นเดียวกับมนุษย์กินหนอนพิษกินดินสกปรกเข้าไปนั่นเองแต่ไม่ใช่จะไม่กินอาหารเลยเพียงแต่กินผลไม้เซียนสัตว์ผู้ที่กำเนิดในดินสะอาดมีสรรพคุณที่กินแล้วอายุยืนเสริมพลังเวทเหล่านั้นแทน ทว่านี่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเซี่ยเหลียนแต่อย่างใดบนร่างของเขามีตรวนสาบทำให้สามารถกินอาหารได้ทุกอย่างเฉกเช่นมนุษย์อีกทั้งร่างกายนี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วอย่างโชกโชนกินอย่างไรก็ไม่ตายไม่ว่าจะเป็นมันโถที่ค้าง ที่เก่าค้างเดือนหรือจะเป็นขนมราขึ้นเขียวปุกปุยเมื่อกินเข้าไปก็รับประกันเลยว่าไม่เป็นอะไรแน่นอนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสยบฟ้าป่านนี้ แม้เป็นช่วงที่ทำอาชีพเก็บขยะยังถือความเป็นอยู่ไม่เลวเลยเทียบกันแล้วเปิดอารามต้องควักกระเป๋าแต่เก็บขยะกลับได้เงินนี่แหละถึงได้บอกว่าเก็บขยะดีกว่าบรรลุขึ้นสวรรค์เป็นเทพเซียนเสียอีก บุรุษผู้มีหน้าตาท่าทางราวกับพฤกษาหยกกลางสายลมหน่วยก้านสมกับเป็นเทพเซียนยามเก็บขยะเก็บของเก่าจึงค่อนข้างได้เปรียบไม่นานนักเสียเหลียนเก็บได้ถุงใหญ่ระหว่างทางขากลับเขาเห็นวัวแก่ตัวหนึ่งกำลังลากเกวียนบรรทุกฟางข้าวกองซ้อนกันเป็นตั้งสูง นึกนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะเห็นเกวียนคันนี้ที่หมู่บ้านสมหวังน่าจะไปทางเดียวกันเขาเลยเข้าไปถามว่าจะขอโดยสารไปด้วยได้หรือไม่ผู้เป็นเจ้าของเกวียนบุ้ยคางเป็นเชิงบอกเขาขึ้นมาได้เสี่ยเหลียนจึงแบกขยะถุงใหญ่ขึ้นไปนั่งพอนั่งแล้วถึงค่อยพบว่าด้านหลังกองฟางซ้อนกันเป็นตั้งนี้มีคนผู้หนึ่งนอนอยู่แล้ว เปิดตัว นางเอกร่างกายท่อนบนของคนผู้นี้มีกองฟางบางไว้เขานอนไขว่ห้างโดยยกขาขวาขึ้นตั้ง และพาดขาซ้ายบนขาขวาเหมือนจะหนุนแขนตัวเองนอนพักผ่อนอยู่ดูสบายอารมณ์อย่างยิ่งท่าทางสบายอกสบายใจเช่นนี้ช่างน่าอิจฉานักรองเท้าหุ้มสูงสีดำของเขาแนบกระชับกับน่องเพรียวยาวได้รูปดูน่ามองทีเดียวซี่เหลียนนึกไปถึงรองเท้าที่เคยเห็นจากใต้ผ้าคลุมศีรษะที่เขาอีจินจึงอดไม่ได้จะมองซ้ำอีกหลายครั้งจนแน่ใจว่ารองเท้าคู่นี้มิได้ห้อยโซ่เงินแต่ไม่รู้ใช้หนังอะไรมาทำเขานึกในใจนี่คงคุณชายน้อยของตระกูลไหนออกมาเที่ยวเล่นกระมัง เกวียนขยโยกขยเยกไปตามทางอย่างเชื่องช้าเสี้ยเหลียนเลิกหมวกสานไว้ข้างหลังเอาบันทึกออกมาเตรียมอ่านแต่ไหนแต่ไรเขาไม่ค่อยจะสนใจข่าวสารเล่าลือกันในโลกภายนอกนักแต่ด้วยกระอักกระอ่วนมาแล้วหลายครั้งจึงรู้สึกว่าต้องเร่งเสริมความรู้สักหน่อยจะดีกว่า ยกเยกบนเกวียนนานเท่าไหร่ก็สุดจะรู้ในสุดเกวียนก็แล่นเข้าสู่ดงไม้ซึ่งเต็มไปด้วยต้นเฟิงแห่งหนึ่งเขาเงยหน้าขึ้นมองไปโดยรอบ ทุ่งข้าวเขียวขจีล้อลมสวัยป่าเฟิงแดงจัดเจิดจ้าราวกับเพลิงไพรบรรยากาศอันรื่นรม ท่ามกลางธรรมชาติรวมถึงกลิ่นหอมสดชื่นของต้นไม้ใบหญ้าที่ชวนให้เคลิบเคลิ้มนี้ทำเอาซี่เหลียนเหม่อมองไปครู่หนึ่งอย่างอดไม่อยู่ สมัยยังเด็กเขาฝึกบำเพ็ญฌานอยู่ณพระอารามหวงจีซึ่งสร้างบนภูเขาบริเวณโดยรอบทั้งหมดล้วนเป็นป่าต้นเฟิงแดงสดใสเจิดจ้าโชติช่วงจับตาราวกับเพลิงภาพนี้จะทำให้รำลึกถึงความหลังขึ้นมาอย่างอดไม่อยู่เขามองได้ครู่หนึ่งก็ก้มหน้าอ่านบันทึกต่อแวบแรกที่เปิดอ่านเห็นอักษรแถวหนึ่งเขียนไว้ว่าไพ่จือเซียนเล่อบรรลุขึ้นสวรรค์สามครั้งเป็นเทพบูเทพโรคระบาดเทพขยะ เสี่ยเหลียนกล่าวอันที่จริงพอคิดให้ดีเทพบูกับเทพขยะก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไรเลยปวงเทพล้วนเท่าเทียมกันสรรพสิ่งล้วนเท่าเทียมกันเวลานี้เองก็มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นมาจากด้านหลังเสียงคนผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างนั้นเหรอ จากนั้นหนุ่มน้อยคนนี้กล่าวด้วยเสียงเกียจคร้านว่าผู้คนมักชอบกล่าวกันว่าปวงเทพล้วนเท่าเทียมกันสรรพสิ่งล้วนเท่าเทียมกันแต่หากเป็นเช่นนี้จริงก็ไม่น่าจะมีทวยเทพอยู่สิเสียงนี้ดังมาจากด้านหลังกองฟางที่อยู่บนเกวียนนั่นเองเซียเลียนเหลียวหน้าไปมองเห็นหนุ่มน้อยผู้นั้นยังคงนอนด้วยท่าทางเกียจคร้านอยู่เช่นนั้น ไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นแต่อย่างใดเป็นได้ว่าอาจพูดลอยๆไปอย่างนั้นเองเขาจึงยิ้มกล่าวที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลอยู่จากนั้นหันกลับอ่านบันทึกต่อประโยคต่อมาเขียนว่า มีคนจำนวนมากเชื่อกันว่าในฐานะเทพโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นภาพเหมือนในตัวหนังสือที่เป็นลายมือของไท่จือแห่งเสียนเล่อล้วนมีฤทธิ์เป็นเสนียดหากเอาไปแปะหลังผู้ใดหรือประตูบ้านใครก็จะทำให้คนคนนั้นหรือว่าครอบครัวนั้นโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง ความเห็นเช่นนี้ทำเอาคิดไม่ตกว่ากำลังพูดถึงเทพเซียนหรือว่าภูตผีอยู่กันแน่เซียเหลียนโคลงศีรษะทนอ่านคำวิพากษ์วิจารณ์ตนเองต่อไปไม่ไหวตกลงใจว่าทำความรู้จักกับทวยเทพอยู่ในปัจจุบันให้หมดก่อนคงดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียมารยาทเพราะจำไม่ถูกว่าใครเป็นใครอีกเขานึกขึ้นมาได้ว่าตอนอยู่ในหมู่บ้านมีชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถึงเจ้าวารีขึ้นมาจึงพลิกหาคำวิจารณ์เกี่ยวกับเจ้าวารีก่อนเจอเขียนเอาไว้ว่า เจ้าวารีอูตู้เทพเจ้าแห่งวารีควบตำแหน่งเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งในร้านค้าและบ้านเรือนของพ่อค้าจำนวนมาก มักมีรูปเคารพของเจ้าวารีไว้บูชาเพื่อให้คุ้มครองดวงด้านการเงิน อืมเสี่ยเหลียนนึกฉงนในเมื่อเป็นเทพแห่งน้ำไฉนยังคุ้มครองดวงด้านการเงินอีกเล่าเวลานี้เองเด็กหนุ่มนอนอยู่ด้านหลังกองฟางก็กล่าวอีกครั้งขบวนขนส่งสินค้าส่วนมากใช้เส้นทางน้ำดังนั้นก่อนออกเดินทางล้วนไปจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ในศาลของเจ้าวารีขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพบอนบนว่ากลับมาแล้วจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นชนิดวันวันวันเข้าเทพแห่งน้ำค่อยๆดูแลดวงด้านการเงินไปโดยปริยายนี่คล้ายกับเป็นการคลายข้อสงสัยให้เขาโดยเฉพาะเลยทีเดียวซี่เหลียนหันมากล่าวที่แท้เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือน่าสนใจดีแท้ ฉะนั้นเจ้าวรีท่านนี้ก็น่าเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่เก่งกาจมากทีเดียวหนุ่มน้อยกล่าวกู้ วารีครับฟ้าเนี่ยนะฟังจากน้ำเสียงแล้วเหมือนไม่เห็นว่าเทพองค์นี้จะอยู่ในสายตาสักเท่าไรและไม่ใช่การพูดถึงในทางที่ดีนัก เสี่ยเหลียนจึงถามว่าวารีครับฟ้าคืออะไรหรือเด็กหนุ่มตอบเรื่อยเรื่อยเรียบเรื่อยว่าเรือจะล่องผ่านแม่น้ำใหญ่ไปได้หรือไม่ ล้วนขึ้นอยู่คำพูดของเขาประโยคเดียวไม่เซ่นไหว้บูชาเขาก็คว่ำเรือทำตัวไม่ต่างอะไรกับอันธพาลใหญ่อันธพาลใหญ่จึงมีคนตั้งฉาลาล้อเลียนเขาว่าวารีคาฟ้าก็เหมือนกับแม่ทัพ ฉายาแม่ทัพจี้หยางและแม่ทัพกวาดพื้นจำพวกนั้นแหละ ขุนนางเทพผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมักถูกตั้งฉายาล้อเลียนทั้งในโลกมนุษย์และสวรรค์อย่างน้อยก็สองสามฉายาอย่างของเสียนเสียเหลียนก็เช่น ตัวตลกในสามภพเอ่ยตัวประหลาดคนดังเอ่ยดวงตัวซวยเอ่ยหมาไร้บ้านเอ่ย <coughs> อีกมากมาย ขุนนางเทพผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมักถูกตั้งฉายาล้อเลียนทั้งในโลกมนุษย์และสวรรค์อย่างน้อยก็สองสามฉายาอ้าวซ้ำ ปกติแล้วการเรียกเทพด้วยฉายาล้อเลียนจะถือว่าเป็นเรื่องหยาบคายเหลือแสนยกตัวอย่างใครบางอาจไปเรียกมู่ชิงต่อหน้าท่านแม่ทัพกว่าว่าแม่ทัพกวาดพื้น รับรองว่ามูชิงเป็นต้องโมโหเดือดดาลแน่เสี่ยเหลียนจดจำไว้ห้ามเรียกชื่อนี้เด็ดขาดที่แท้เป็นเช่นนี้เองขอบใจเจ้ามากที่ช่วยอธิบายเขารู้สึกว่าเด็กหนุ่มคนนี้คุยสนุกดีเว้นระยะไปครู่หนึ่งเขาจึงเอ่ยต่อสหายน้อยเจ้าอายุยังไม่เท่าไรกลับรู้อะไรมากมายนักเด็กหนุ่มกล่าวว่าไม่เท่าไรหรอกว่างนะมีเราว่างก็อ่านไปเรื่อยหนังสือเล่าเรื่องเทพเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วไปในหมู่ชาวบ้านพูดถึงตำนานของภูตผีเทวดาไล่ตั้งแต่เรื่องใหญ่อย่างบุญคุณความแค้นจนไปถึงเรื่องเล็กน้อยแบบขี้หมูราขี้หมาแห้งจริงบ้างเท็จบ้างปะปนกันไปเด็กหนุ่มผู้นี้อายุยังน้อยแต่รู้มากมายถึงเพียงนี้ก็ไม่นับว่าแปลกอะไร เสี่ยเหลียนวางบันทึกลงเช่นนั้นสหายน้อยเจ้ารู้จักเทพมากมายแล้วภูตผีเล่ารู้จักหรือไม่ผีตนไหนเล่าพิรุณ พิรุณโลหิตเชยบุผาวะเซิงบุผาโลหิต วะเชิงบุผาโลหิต ได้ฟังเช่นนั้นหนุ่มน้อยก็หัวเราะเบาๆลุกขึ้นมานั่งในที่สุดพอเขาเบือนหน้ามาเสี่ยเหลียนจะได้เห็นเขาเต็มตาเด็กหนุ่มผู้นี้ดูไปแล้วอายุเพียงสิบหกสิบเจ็ดสวมชุดสีแดงสดยิ่งกว่าใบเฟิงผิวขาวผุดผ่องปานหิมะสองตาเรืองประกายระยิบระยับดุจดารากำลังอมยิ้มมองดูเขาอยู่รูปงามเหนือสามัญหากหากสีหน้ากระแฝงความดิบเถื่อนเล็กน้อยอย่างยากจะอธิบายผมดำขลับที่มัดรวบไว้หลวมๆเบี้ยวไปนิดหน่อยท่าทางดูสบายยิ่งนัก เกวียนที่ทั้งคู่นั่งอยู่กำลังลอดผ่านป่าเฟิงซึ่งแดงฉานราวกับเปลวเพลิงใบเฟิงร่วงหล่นโปรยปรายมีอยู่ใบหนึ่งตกลงบนบ่าของเด็กหนุ่มเขาเป่าเบาๆทีหนึ่งให้มันร่วงลงไปแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมองเสี่ยเหลียนกล่าวคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มว่าท่านอยากจะรู้อะไรเล่าถามมาได้เต็มที่เลยนะสีหน้าเขาประหนึ่งว่ากำลังพูดเล่นแต่กลับหนักแน่นมั่นใจอยู่ในทีเหมือนไม่ว่าอะไรเขาก็รู้หมดถึงแม้จะเป็นเสียงของคนที่เยาว์วัยกว่าหากกระแสเสียงค่อนข้างทุ้มลึกกว่าเด็กหนุ่มในวัยเดียวกันไพเราะน่าฟังเป็นอันมากเสี่ยเหลียนขยับท่านั่งให้เรียบร้อยขบคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า พิรุณโลหิตเชยบุผาฉายานี้ฟังเหมือนอันร้ายกาจยิ่งสหายน้อยเจ้าพอจะเล่าให้ฟังได้หรือไม่ว่ามีที่มาอย่างไร พิรุณโลหิตเชยบุผาบุผาโลหิตเพื่อให้เป็นการเพื่อเป็นการให้เกียรติเสี่ยเหลียนจึงละคำว่าน้อยคำว่าสหายไปเด็กหนุ่มลุกขึ้นนั่งในท่าสบายแขนข้างหนึ่งวาดพาดวางพาดบนเข่าที่ชันขึ้นมาเขาจัดแขนเสื้อทรงสอบเข้ารูปทั้งแขนแบบที่เรียกว่าทรงแขนธนูให้เข้าที่พลางกล่าวอย่างไม่ใส่ใจเท่าใดนัก ก็มิได้มีที่มาใหญ่โตอะไรหรอกแต่เพียงแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปทลายรังของผีอีกตนหนึ่งทำเอาฝนโลหิตสาดกระจายเต็มภูเขาตอนจะจากไปเห็นดอกไม้ข้างทางดอกหนึ่งเปียกฝนโลหิตดูน่าสงสารจึงเอียงร่มไปบังให้ครู่หนึ่งเท่านั้นเอง เซี่ยเหลียนนึกภาพตาม รู้สึกว่าท่ามกลางมรสุมโลหิตนั้นช่างเปี่ยมไป ด้วยความเสน่หาอาทรที่ละเมียดละมนเสียนี่กะไรเขานึกถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีชุดแดงที่เผาศาลเจ้าสิบสาม องค์ตนนี้ขึ้นมาก็กล่าวยิ้มยิ้ม บุปผาโลหิตผู้นี้หาเรื่องต่อยตีกับผู้อื่นไปทั่วเป็นนิจสินหรือหาใช่เป็นนิจสินไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ต่างหากหนุ่มน้อยตอบกลัวหัวเราะตอนเป็นมนุษย์เขาเป็นคนอย่างไรย่อมไม่ใช่คนดีกะไรหน้าตาเขาเป็นเช่นไรเซี่ยเหลียนถามต่อ หลังถามประโยคนี้ออกมาเด็กหนุ่มช้อนตาขึ้นมองเขาเอียงคอเล็กน้อยแล้วขยับกายลุกขึ้นมานั่งข้างเซี่ยเหลียนพร้อมกับย้อนถามว่าท่านว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเล่าพอมองใกล้เช่นนี้ยิ่งรู้สึกว่าเด็กหนุ่มผู้นี้หน้าตางดงามจนชวนตะลึงจริงๆทั้งยังเป็นความงามแฝงไปด้วยอานุภาพโจมตีชนิดหนึ่งให้อารมณ์เหมือนกระบี่คมที่ชักออกจากฝักแล้วเปล่งประกายเจิดจ้าเสียจนผู้คนไม่กล้าจ้องมองตรงๆแค่สบตากับเขาเพียงครู่เดียวเซี่ยเหลียนก็รู้สึกสู้ตาเขาไม่ไหวเบือนหน้าออกไปเล็กน้อยในเมื่อเป็นราชาผีคิดดูแล้วรูปร่างหน้าตาคงจะเปลี่ยนแปลงได้หลากหลายรูปแบบไม่ซ้ำกันกระมัง เห็นเสี่ยเหลียนเบือนหน้าออกไปเด็กหนุ่มก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งอืมแต่บางครั้งเขาใช้หน้าตาดั้งเดิมบ้างเหมือนกันที่เรากำลังพูดในยามนี้ย่อมจะหมายถึงตัวจริงของเขาอุปทานไปเองหรือไม่อย่างไรมิทราบเสี่ยเหลียนรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างพวกเขาสองคนดูจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจึงเบือนหน้ากลับมาเช่นนั้นข้าคิดว่าตัวจริงของเขาน่าเป็นหนุ่มน้อยเช่นเดียวกับเจ้านี่แหละได้ฟังดังนั้นมุมปากเด็กหนุ่มก็ยกโค้งขึ้นเพราะเหตุใดหรือก็ไม่ใช่เพราะเหตุใด เจ้าพูดของเจ้าไปเรื่อยเปื่อยข้าก็คิดของข้าไปเรื่อยไปทุกอย่างล้วนเรื่อยเปื่อยก็เท่านั้น เด็กหนุ่มหัวเราะก็ไม่แน่แต่ว่าดวงตาเขาบอดหนึ่งข้างเขาชี้ใต้ดวงตาข้างขวาของตัวเองข้างนี้คำความพูดนี้กลับไม่ชวนให้แปลกใจแต่ประการใดด้วยเสลนเองก็เคยได้ยินมาบ้างแล้วในบรรดาเรื่องที่ล่ำลือกันบางฉบับเล่าว่าดวงตาข้างขวาของหัวเชิงนั้นมีแผ่นสีดำไว้ปิดบังดวงตาที่เสียไปเช่นนั้นเจ้ารู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาข้างนั้นของเขาเสี่ยเหลียนเอ่ยถามอืมคำถามข้อนี้เป็นสิ่งที่คนมากมายก็อยากรู้เช่นกันการที่ผู้อื่นอยากรู้ว่าอะไรคือตัวการที่ทำให้บุปผาโลหิตสูญเสียดวงตาข้างขวาไปแท้จริงแล้วเป็นเพราะอยากรู้จุดอ่อนของบุปผาโลหิตว่าคืออะไรมากกว่าแต่ที่เสี่ยเหลียนถามเช่นนี้ก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นทว่ายังไม่ทันจะกล่าวอะไรหนุ่มก็ตอบว่าเขาควักของเขาเอง เสี่ยเหลียนชะงักไปครู่หนึ่งเพราะเหตุใดล่ะคุ้มครั่งเด็กหนุ่มตอบคุ้มครั่งขึ้นมากระทั่งลูกตาตัวเองก็ควักออกมาได้ราชาผีอาภรณ์แดงเจ้าของฉายาพิรุณโลหิตเชยบุปผานี้ยิ่งมาเสี่ยเหลียนก็ยิ่งรู้สึกสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นทุกที เขาเดาว่าน่าจะไม่ใช่แค่การคลุ้มคลั่งเสียสติเพียงอย่างเดียวแต่เมื่อเขาพูดมาเช่นนี้ก็น่าเป็นเพราะไม่มีรายละเอียดมากกว่านี้กระมังเขาถามต่อเช่นนั้นบุปผาโลหิตมีจุดอ่อนอะไรหรือไม่ประโยคนี้เขาความจริงเขาไม่ได้คาดหวังเด็กหนุ่มจะตอบได้เพียงถามไปอย่างนั้นเอง หาไม่ว่าใครก็รู้จุดอ่อนของบุปผาโลหิตได้อย่างง่ายดายปานนั้นคงไม่ใช่บุปผาโลหิตแล้วนึกไม่ถึงว่าเด็กหนุ่มตอบกลับโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยเถ้ากระดูกหากเอาเถ้ากระดูกของผีตนหนึ่งมาได้ก็จะสามารถควบคุมบงการผีตนนั้นได้หากผีตนนั้นไม่ฟังคำสั่ง ก็เอาเถ้ากระดูกไปทำลายกายทิพย์มอดไหม้ดวงจิตแตกซ่านดวงวิญญาณแตกสลายซึ่งเป็นเรื่องสามัญที่ใครๆก็รู้กันแต่ว่าเรื่องสามัญที่ใครๆก็รู้กันนี้ พอเอามาใช้กับบุปผาโลหิตก็ไม่ได้มีความหมายสักเท่าไหร่ จบตอนก่อนนะครับ พิรุณบุปผาโลหิตบุปผาโลหิตปรากฏโฉมจบตอนครับขอบคุณครับ